วันนี้เรามีสาวสวยเซ็กซี่ท่านหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นสาวแห่งทศวรรษของวงการบันเทิงในบ้านเราก็ว่าได้ เพราะว่าเธอได้มีชีวิตอยู่บนเส้นทางบันเทิงใบนี้หรือว่าเส้นทางสายนี้มานานเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นนางแบบเป็นดาราเป็นสไตลิสต์ จนวันนี้เธอเปลี่ยนบทบาทมาถือไมโครโฟนเป็นนักร้องสาว แถมหุ่นก็ยังคงเซ็กซี่ไม่เสื่อมคลาย และอัลบั้มชุดแรกของเธอก็ยังคงโด่งดังอีกต่างหาก เรื่องราวของเธอจึงเป็นเรื่องที่มีการหยิบยกมาพูดถึงไม่จบสิ้น วันนี้เธอก็เลยโอเคมาคุยกับเราที่นี่ คุณเพ็ญพักตร์ ศิริกุลครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณที่โอเคมาคุยกับเรานะฮะ
ค่ะ
โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
โอเค <laughs> เดี๋ยวเราขอขอขอปรับเก้าอี้นิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยพอจะได้นะ <laughs> พอจะได้ ไฮเทค ไฮเทค คุณต่ายปรากฏว่าชีวิตนางแบบที่เริ่มต้นมาจนกระทั่งถึงตรงนี้ไม่ทราบว่าหยุดลงชั่วคราวหรือว่า หยุดลงอย่างสิ้นเชิง
เอ่อคิดว่าเป็นแค่ชั่วคราวมากกว่าค่ะ
ชั่วคราว ตอนนี้หมายความว่าไม่เดินแบบไม่ใช้ชีวิตบนแคทวอล์กอีกแล้วเลยฮะ
หาช่วงนี้หยุดก่อน เพราะว่ามีอาชีพใหม่
มีอาชีพทำไมถึง ไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นศิลปิน ขอถามตรงนี้นิดนึงว่าเพ็ญพักตร์ ศิริกุลปฏิเสธที่จะเรียกตัวเองว่าศิลปินทำไมฮะ
เอ่อคือในความรู้สึกของต่ายเองเนี่ยนะคะ คิดว่าตัวเองยัง ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าจะเรียกว่าเป็นศิลปิน เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าตรงนี้ตัวเองอยากแค่เป็นคนร้องเพลงมากกว่า
แค่เป็นคนร้องเพลงเท่านั้นเอง เอ่อเป็นคำพูดที่ถ่อมตัวเองลงมานิดนึงไหมฮะ
ไม่อะคือความรู้สึกจริงๆจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าตัวเองไม่ เอ่อมีความรู้สึกว่าตัวเองยังยังร้องไม่ ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าครึ่งครึ่ง
อ๋อ ผมว่าเป็นเป็นเป็นความถ่อมตัวเอางี้ก็แล้วกันนะฮะ
<laughs>
ให้ให้ท่านผู้ฟังฟังแล้วก็ตัดสินกันเอาเองก็แล้วกัน
ค่ะคิดเอาเอง <laughs>
แต่ว่าคำว่าศิลปินในที่นี้หมายถึงนักร้องอาชีพที่เขาเขาหมายความกันโดยทั่วไปนะฮะ จากอัลบั้มชุดนี้ซึ่งก็ฟังฟังกันไปว่าว่าจะไม่พูดถึงอัลบั้มแต่ต้องขอถามตรงนี้นิดนึงเพลงคนไม่รักดีคำว่าคนไม่รักดีนี้เจาะจงว่าใครเป็นการเฉพาะป่ะฮะ
ไม่อะไม่ได้ว่าใคร
ไม่ได้ว่าใครนะ
<laughs> คืออย่างนี้นะคะแต่คิดว่า มนุษย์ทุกคนน่ะนะคะเวลาเรามีอารมณ์โกรธ อารมณ์ที่โกรธแบบสุดขีดอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบว่าเราโมโหมากแบบว่าพูดอะไรก็แบบไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออจะไปไหนก็ไปไปตายเลยคือตรงนี้มันจะเป็น
อืม
คำพูดของมนุษย์ทุกคนนะคะแต่คิดว่าเวลาถึงจุดสุดขีดของแต่ละคน
คุณต่ายเคยพูดคำนี้กับใครมาเมื่ออดีต
ไม่ไม่คือต่ายที่จะคำอันนี้จะเป็นอะไรที่ติดปากตัวเองตลอด ว่าเออไปเหอะไปไปตายไหนก็ไปคือจะเป็นคนที่พูดอะไรที่ตรงๆตลอดไงฮะ
อ๋อ ไม่มีตัวจริง
ไม่มีค่ะ
แน่ใจนะฮะ
ไม่มีจริงๆค่ะ
ผมโล่งออกไปเยอะเลย <laughs> นี่คือส่วนที่คิดว่าเป็นความสงสัยนิดนึง เราพูดถึงชีวิตของต่าย เพ็ญพักตร์ เราพูดถึง ความ เขาเรียกอะไรนะฮะความ กล้าในชีวิตของตัวเองในในจุดหนึ่งความกล้าในจุดหนึ่งเนี่ยผมคงจะต้องพูดถึงรอยสัก ของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งซึ่งลุกขึ้นสัก ในตัวของตัวเองเนี่ย หลายๆท่านคงจะได้ทราบมาอยู่แล้วนะฮะ
สะใจดีไงคะ
สะใจดีเลยฮะ
<laughs>
ก่อนที่จะพูดถึงตรงนี้ผมขอดูนิดนึงได้ไหมฮะแต่สักอยู่กี่แห่งฮะ
สองค่ะ
สองแห่งที่ที่ที่ไหนฮะ
ตรงข้อเท้า
ตรงข้อเท้านี่นี่คืออะไรนะฮะเป็น
คือดอกกุหลาบเป็นดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบ แล้วก็ สีเขียวกับสีสีแดงนั่นคือส่วนส่วนแรกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อีกอีกอีกแห่งที่ไหนฮะ
ก็ตรงนี้ค่ะ
ตรงตรงตรง เนินหน้าอกตรงนี้นะฮะ
ค่ะก็ผ่านผ่านผ่านไปนะคะตรงแถวๆนั้น
เอา ผ่านผ่านผ่านไปนะฮะ ตัดสินใจยังไงทำไมถึงไปสักอันนี้ไม่ทราบอาจจะมีคนเคยถามมาแล้วแต่ผมขอถามตรงนี้อีกนิดนึง
<coughs> คือเป็นอะไรที่ อืม ที่ตัวเองชอบ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่า ไม่มีใครกล้าทำนะ
ผมถึงใช้คำคำคำว่ากล้าตรงนี้
<laughs>
รู้สึกยังไงกับคนที่เคยทำแล้วก็ต้องใช้ใช้แสงเลเซอร์ทำลายมันออกลอกมันออกด้วยความเจ็บปวดเนี่ยนะ
อ๋อไปเอาออกใช่ไหมคะ อืมแต่คิดว่าตรงนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขา เริ่มที่จะเบื่อมั้งคะถึงไปเอาออกแต่ตัวตายเองไม่เบื่อ
อ๋อ ไม่เบื่อเห็นบอกจะทำอีก
อยากจะทำอีกถ้ามีโอกาสได้ไปก็จะสักอีก
จะทำอีก จะเข้าไปลึกไหมฮะในร่างกายเรา
ยังไม่แน่ <laughs> ยังไม่แน่
ถ้าถ้ายังไงสักแล้วเราขอดูบ้างนะฮะ
ได้อะ
ภาพพจน์ของต่าย เพ็ญพักตร์ก็คงจะเป็นภาพพจน์ของผู้ที่เรียกว่าเซ็กซี่คำคำนี้คงจะไม่ไม่ใช่เป็นคำที่ที่ เสียหายอะไรมากมายนะ หรือว่าไม่เสียหายสำหรับผมนะผมก็คือ
ก็ <laughs>
หลายๆท่านเอาเป็นว่าภาพพจน์อันนี้ต่อไปนี้เพ็ญพักตร์จะจะไม่มีภาพพจน์อันนี้อีกแล้ว
ค่ะจริงแล้วแต่คิดว่างานตัวเองที่ผ่านมาตลอดเลยนะคะมันก็เป็นงานชิ้นหนึ่งงานอย่างหนึ่งที่ที่แต่ตั้งใจที่จะทำงานตรงนั้นเราได้โจทย์มาว่าโอเคสมมติถ่ายแฟชั่นใช่ไหมคะ ให้ใส่เสื้อผ้าแบบเซ็กซี่นิดๆโอเคเราก็ทำได้เพราะแต่ถือว่าตรงนั้นเราเป็นนางแบบเราก็ต้องทำได้
เป็นงาน
แต่ไม่ทราบว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงนะคือตรงนี้แต่คิดว่าเป็นแล้วแต่คนเขาจะมองมากกว่าว่า บางคนก็อาจจะมองว่าเออตรงนี้เป็นงานบางคนก็มองเป็นศิลป์บางคนก็อาจจะมองอะไรที่แบบ
ออกเลยเลยเถิดออกไปอีก
มากมายไปกว่านั้นก็ได้
รู้สึกยังไงกับชีวิตของตัวเองรู้สึกยังไงกับ ความโชคดีของตัวเองซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะมีนะฮะ ที่เขาเรียกว่า sex appeal ออกไป ไม่ใช่เรือนร่างเอาแค่หน้าตาก็พอผู้ชายบางคนบอกว่าแค่หน้าแค่ตาแค่ปากเพ็ญพักตร์ก็เซ็กซี่พอแล้วก็ว่าเนี่ยฮะ
เลยคะ
โดยทั่วไปจะจะรู้สึกอย่างนี้โดยเฉพาะผู้ชายไทยโดยทั่วไป
นะ
ซึ่งคุณต่ายก็อยู่ในแวดวง
ไม่รู้
บันเทิงอยู่ในสายตาของประชาชนมานานนับสิบปีเนี่ยนะ
ตัวเองเฉยๆไม่ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าแต่คิดว่าตรงนี้เอ่อก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ เอ่อหลายๆคนที่คิดว่าแต่เซ็กซี่ตรงไหนอะไรอย่างนี้คือ มันมันแล้วแต่เขาจะคิดแล้วแต่เขาจะมองมากกว่าแต่สำหรับตัวแต่เองเฉยๆกับคำตรงนี้
เฉยๆกับความตรงนี้แล้วคิดว่าจะลบภาพพจน์ตรงนี้ได้ไหม
อืมมันจะลบยังไงคะช่วยช่วยคิดหน่อย
ไม่ทราบอย่างอย่างที่คุณต่ายบอกว่า
<laughs> คือมันลบไม่ได้ไงคะตรงนี้แต่ ยังไงก็ลบไม่ได้นะคะนอกจากว่าต่ายเสียชีวิตไป อาจจะลบได้ใช่ไหมคะอาจจะเออลืมลืมเลือนๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุณต่ายอยากทราบจริงๆไหมครับว่าผู้ชายรู้สึกยังไงกับเรา คนที่ไม่รู้จัก
ค่ะ
อยากทราบใช่ไหมเราได้เอากล้องไปลองถามสุภาพบุรุษไทยโดยทั่วไปนะฮะว่ารู้สึกยังไงกับคุณเพ็ญพักตร์ ในเชิง ผู้ชายคนหนึ่งมองผู้หญิงคนหนึ่ง นี่ต่อไปนี้คือสุภาพสตรีหลายๆท่านนะสุภาพบุรุษหลายๆท่านนะที่เราไปสอบถามมาที่มีความรู้สึกต่อคุณเพ็ญพักตร์ดูซิว่าเขาพูดว่ายังไงบ้างเชิญ
อ่าก็ดีขึ้นนะแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่ามีความเซ็กซี่มีความกระฉับกระเฉงว่องไว
เซ็กซี่ดี ก็ยังผมว่ามันก็ยังมีนะไอความเซ็กซี่นี่มันก็ยังมีอยู่ในตัวเขาตลอดคิดว่ามันก็คงไม่เปลี่ยนนะ
แต่ผมพูดไม่ได้นะฮะ
แล้วก็เออ เขาสวยดี
นะก็ยังมองว่าเป็น sex bomb อยู่ ก็ยังดูดี
ดูออกผู้ใหญ่ขึ้นไปแล้ว แต่ก็ยังมีคงเหลืออยู่เหมือนกัน
ก็ยังดูก็เรียกว่าก็เหมือนกับที่เขาตั้งฉายาว่าสาว สองพัน ปี
สำหรับผมก็ยังเป็น sex symbol อยู่เหมือนเดิม
นี่คือเป็นการสุ่มตัวอย่างโดยทั่วไปเขายังคงมีความรู้สึกอย่างนั้นผมว่าเป็นความที่น่าน่าปลาบปลื้มมากถ้าเป็นผมนะฮะผมจะรู้สึกปลาบปลื้มมาก
ก็ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณโดยทั่วไปเอาละครับนั่นก็คือคิดว่าคงจะเป็นเป็นภาพพจน์ที่ เธออาจจะรู้สึกว่าเฉยๆแต่ว่า หลายๆคนอาจจะบอกว่าเธอโชคดีอย่างอย่างแวดวงฮอลลีวูดนะฮะเขาบอกมีอยู่คนเดียวที่ที่มีได้อย่างนี้แค่ดูหน้าก็รู้สึกอย่างนั้นแล้วคือมาริลีนมอนโร อย่างคุณเพ็ญพักตร์เนี่ยอาจจะจัดอยู่อย่างนี้ก็ได้ซึ่งซึ่งไม่ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนที่จะมีนะฮะเป็นคนที่มีความสามารถมากคุณคุณต่ายซึ่ง หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยทราบคุณต่ายยังมี อาชีพทำเครื่องประดับขายเมื่ออดีตที่ผ่านมาด้วยเป็นสุภาพสตรีที่เขาเรียกว่าเย็บปักถักร้อยก็ได้
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยนี่คือสิ่งที่คุณต่ายได้เคยทำและทำขายมาแล้วนะฮะ ใช่ไหมฮะนี่คือกระเป๋าโดยฝีมือตัดเย็บ
ค่ะ
ของของคุณเพ็ญพักตร์เองทั้งการประดับประดาทั้งเครื่องสนิมพิมพาภรณ์
เครื่องเงินค่ะ
เครื่องเงินด้วยใช่ไหมฮะ
<laughs>
ตุ้มหูที่ทำอยู่ทุกวันนี้ขอดูนิดนึงได้ไหมฮะทำไมมันหลายอันเหลือเกินฮะ
ก็ ประเภทใส่แบบไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ
ไม่เหมือนชาวบ้านนั่นคือทำเองด้วย
<laughs> ทำเอง
เครื่องประดับสร้อยคอก็ก็ทำเอง
ค่ะก็ทำเองหมด
โอ้โหมันเป็นอะไรที่เราอาจจะมองข้ามขอดูอีกข้างได้ไหมฮะหลายท่านอาจจะอยากตัวเอง นี่นี่ก็ก็ก็ทำเองด้วย ไป
จริงๆตอนซื้อมาเขาก็แยกชิ้นไงฮะ
ฮะ
แต่แต่แบบนั่งๆเอ๊ะไม่มีอะไรทำก็เอามารื้อแล้วก็ทำใหม่
<laughs> ก็ก็ก็นอกจากสวยนอกจากเซ็กซี่นอกจากมีความสามารถแล้วนี่แหละฮะคือความสามารถอีกส่วนหนึ่งที่หลายหลายคนอาจจะมองข้ามไป
<laughs>
น้องก็ทำเกินไปคุณเพ็ญพักตร์ ศิริกุลอย่างนี้แล้วทำไมถึงไม่เรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
นี่นี่ได้เหรอคะ
ได้ฮะคือผมคิดว่าได้ผมคิดว่าได้แล้วคิดว่าจะมีชุดที่สองอีกต่อไปไหมฮะ
เอ่อถ้ามีโอกาสนะคะ
ถ้ามีโอกาส
ค่ะ
วัยแค่แค่นี้เองคุณคุณต่ายตอนนี้วัยอายุเท่าไหร่ขอเรียนถามตรงนี้ถ้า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 ตอบได้ก็ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ
อ๋อตอบได้ค่ะไม่ไม่ไม่เคยปิดบังนะคะเรื่องอายุเลขสาม
เลขสามพอดีเลขสามพอดีเลขสามพอดีนะฮะเอ่อแล้ว ชีวิตโสดนี่จะยังคงครองอยู่ต่อไปเรื่อยๆ
<laughs> อันนี้ก็ ยังบอกบอกไม่ได้นะคะเพราะว่าอาจจะโสดตอนนี้แต่ปีหน้าอาจจะไม่โสดอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่แน่นอนนะใช่ไหมคะตรงนี้
ไม่อยากจะ จำกัดตัวเองเอาไว้ด้วยคำพูดของเราในวันนี้ก็แล้วกันอ่ะนี่แหละครับคุณเพ็ญพักตร์
ค่ะใช่
ศิริกุลครับขอบคุณฮะจากรายการสี่ทุ่มสแควร์